วิธีเข้าสู่ระบบ Twitter นะครับวันนี้จะสอนทั้งเข้าสู่ระบบและออกจากระบบ นะครับทำไมผมถึงต้องสอนแบบนี้นะครับก็คือมีคนเข้ามาถามผมว่าเข้าสู่ระบบ Twitter ยังไงครับบางคนสมัครได้แล้วนะครับและ ออกจากระบบไปแล้วจะมาเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคุณยังไม่มีแอป Twitter ครับผมมีคลิปสอน สมัคร Twitter นะครับคุณสามารถไปดาวน์โหลดแอป Twitter มาได้นะครับไปดูคลิปนั้นผมจะมีตัว i นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับคุณสามารถเข้าไปดูคลิปนั้นก่อนได้คุณต้องมีแอป Twitter นี่ก่อนนะครับ Twitter นะครับก็เป็นแอปสื่อสังคม ONLINE นะครับ คล้ายๆกับ Instagram คล้ายๆกับ Facebook อะไรเนี่ยครับ โอเคนะครับ กดเข้าไปในแอป Twitter เลยครับเราจะเข้าสู่ระบบกัน หลังจากนั้นเนี่ย คุณก็จะงงนะเป็นอย่างนี้มีอะไรเนี่ยดูสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกขณะที่สร้างบัญชีครับ แต่คุณมองให้ดีครับมันจะมีตรงนี้มีบัญชีอยู่แล้วใช่ไหมเข้าสู่ระบบคุณต้องกดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้ง่ายมากเลยนะจริงๆมันง่ายจริงๆเนี่ยกดแค่นี้กดปุ๊บนะครับในกรณีที่คุณมีรหัสแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นะครับสักครู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็พิมพ์ อีเมลของคุณลงไป เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านไปนะครับ สอนสมัครอย่าลืมนะครับผมสอนไว้แล้วนะครับคุณต้องเข้าไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลย ง่ายๆนะครับนี่นะครับดูนะครับพอพิมพ์เสร็จแล้วให้กดเข้าสู่ระบบตรงนี้ และอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมครับ ก็คือเข้าสู่ระบบได้ไงครับง่ายๆแค่นี้เองครับ นี่ก็คือการเปิดใช้งานทำให้ Twitter สามารถรวมจัดเก็บและตำแหน่งที่ชัดเจนอุปกรณ์ของคุณเช่นข้อมูล GPS เพื่อปรับปรุงประสบการณ์การใช้งาน แล้วแต่คุณจะตกลงก็ได้นะครับผมไม่ใช่ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับผมเข้าสู่ระบบ Twitter เรียบร้อยแล้วนะครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับนี่แหละครับคุณก็เอาไป สอนนะครับเอาไปสอนเพื่อนๆได้เอาไปส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้แล้วก็ บอกหรือว่าลองไปทำกับตัวคุณเองได้ง่ายๆครับ ต่อไปครับเราจะมาออกจากระบบออกจากระบบเนี่ยกด ง่ายๆเลย3จุดตรงนี้นะครับแล้วกดตรงนี้ คุณมองตรงนี้ดีๆนะครับตั้งค่าความเป็นส่วนตัวกดเข้าไป แล้วคุณดูให้ดีๆออกจากระบบเนี่ยมันจะงงหน่อย นะครับ อันนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับ บัญชีครับ แล้วก็เลื่อนลงมานี่นะครับ บัญชีแล้วเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้คำว่าออกจากระบบกดเข้าไป แล้วก็กดตกลงครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับถ้าเกิดมาหน้านี้เนี่ยคุณออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้แหละครับนี่คือเข้าสู่ระบบและออกจากระบบถ้าเกิดคุณจะเข้าระบบใหม่ก็ไปทำวิธีเดิมที่ผมสอนไว้ต้นคลิปง่ายๆแค่นี้โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับการตลาด ONLINE การสร้างกิจการ ONLINE แบบไหนนะครับ หรือว่าการเล่นโซเชียลมีเดียการเล่นแอปนะครับ เพื่อสร้างความบันเทิงให้ความสนุกสนานนะครับ เล่นเกมเล่นอะไรพวกนี้ก็ถามผมได้ครับว่าอยากจะโหลดอะไรยังไงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการ ONLINE แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ